สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหินสถานีเดิมเพื่อยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ของหัวหินและเยี่ยมชมรับฟังสรุปแผนการเดินรถ รองรับการท่องเที่ยว STR Royal Blossom นะคะเพื่อที่จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล Ignite Tourism Thailand โดยมีทางด้านของนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายอวิรุธทองเนตรรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนายสมคิดจันทมลึกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และนักท่องเที่ยวนะคะได้ให้การต้อนรับค่ะโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้ทักทายประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาให้การต้อนรับซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันได้เข้ามาทักทายและขอถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีจากนั้นนายกนะคะได้เดินเยี่ยมชมขบวนรถไฟพร้อมรับฟังบรรยายสรุปโดยนายกได้ชื่นชมการปรับปรุงขบวนรถไฟว่ามีความสวยงามมีเอกลักษณ์แสดงถึงความเป็นไทยซึ่งคาดว่าจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวสำหรับขบวนรถไฟท่องเที่ยว STR Royal Blossom เป็นขบวนรถโดยสารที่รถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยได้รับมอบจากประเทศญี่ปุ่นและนำมาดัดแปลงเป็นขบวนท่องเที่ยวเสร็จชุดแรกนะคะจำนวน 5 คันและได้นำขบวนพ่วงทดสอบความสมบูรณ์เพื่อนำมาปรับปรุงรถโดยฝีมือคนไทยทั้งหมดค่ะภายใต้แนวคิดต้องการให้เป็นรถเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะมีสันทนาการบนรถออกแบบหน้าต่างบานกระจกกว้างเป็นพิเศษเพื่อให้สัมผัสถึงบรรยากาศวิวทั้งสองข้างทางอย่างเต็มที่มีมุมคาเฟ่บริการสร้างความรู้สึกว่าได้ท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ติดตามความคืบหน้าการเปิดเดินรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนช่วงนครปฐมถึงชุมพรและก็ได้ชื่นชมว่าได้มีการปรับปรุงได้อย่างสวยงามมีเอกลักษณ์นะคะและก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวนั้นจะประทับใจนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้เป็นประธานพิธีเปิดงานสืบสานรักษาต่อยอดศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2517 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งเพื่อสืบสานรักษาต่อยอด ศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ โดยนำผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพระราชดำริ โครงการพิเศษ ตลอดจนโครงการขับเคลื่อน Ignite Thailand ภาคการเกษตรของกรมวิชาการเกษตรมาจัดแสดง โดยมีนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตร ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะ โดยทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสนะคะ ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยการนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้กำหนดให้หน่วยงานต่างๆ จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการและกิจกรรมที่นำแนวทางของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาสู่การปฏิบัติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีกด้วย ทั้งนี้นะคะ ทางด้านของกรมวิชาการเกษตร เป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีภารกิจศึกษา ค้นคว้าวิจัยและทดลองงานด้านพืช เพื่อให้มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่จนประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับ รวมทั้งมีความเหมาะสมกับบริบททางสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สอดรับกับความต้องการของเกษตรกร ประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถส่งผ่านความสำเร็จทั้งหมดนี้ไปสู่กลุ่มเป้าหมาย ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งหวังให้มีความยั่งยืนมาโดยตลอด รวมทั้งเพื่อเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอด การดำเนินโครงการต่างๆต่อไป โอกาสนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ร่วมกิจกรรม ฉีดพ่นจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังในนาข้าวด้วยนะคะ ซึ่งเชื้อจุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุอินทรีย์ทำปุ๋ยหมักเป็นผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตร มีบทบาทสำคัญในการย่อยวัสดุอินทรีย์ ให้เป็นปุ๋ยหมักในระยะเวลาที่สั้นลง รวมทั้งยังสามารถช่วยเร่งการย่อยตอซังฟางข้าวในนา และเศษซากพืชในพื้นที่เพาะปลูกได้โดยตรงนั่นเองนะคะ ซึ่งการปลูกข้าวของเกษตรกรเมื่อทำการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ก็จะรีบปรับไถเป็นพื้นที่นาเพื่อการปลูกอย่างต่อเนื่อง และก็มักจะเผาตอซังและฟางข้าวที่เหลืออยู่ในนา ก่อให้เกิดมลพิษ เพิ่มภาวะโลกร้อนนะคะ แล้วก็ทำลายสมดุลธรรมชาติค่ะ ดังนั้นนะคะ งานวิจัยจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังในนาข้าว ของกรมวิชาการเกษตรจึงตอบโจทย์นโยบายลด PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาได้อย่างตรงจุดนั่นเองค่ะโดยทางด้านของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะ ได้กล่าวว่าภายในงานนะคะ นอกจากจะนำผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพระราชดำริและโครงการพิเศษมาจัดแสดงแล้ว ยังมีการนำโครงการขับเคลื่อน Ignite Thailand ภาคการเกษตร ของกรมวิชาการเกษตรมาจัดแสดงประกอบด้วย นิทรรศการผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรดังนี้นะคะจุดที่ 1 ค่ะก็จะเป็นการขับเคลื่อน Ignite Thailand ภาคการเกษตรของกรมวิชาการเกษตร การพัฒนาพืชพันธุ์ใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีการปรับแต่ง Genome Editing ศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ Tropical Seed Hub การผลิตสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาตรการในการลดเผา 3R และเทคโนโลยีปลูกมันสำปะหลังโดยใช้ระบบน้ำหยดเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำ การใช้ปุ๋ยอย่างแม่นยำและปุ๋ย PGPR สำหรับการปลูกพืชคาร์บอนเครดิตคลินิก ลดผลกระทบจากมาตรการกีดกันทางการค้า การปรับปรุงกฎหมายและอำนวยความสะดวกในการนำเข้าส่งออก การขึ้นทะเบียนปุ๋ยและวัตถุอันตรายทางการเกษตร การขึ้นทะเบียนชีวภัณฑ์ 5 ชนิด โครงการหลวง โครงการ 76 โมเดล 76 จังหวัด การผลิตสินค้าเกษตรอย่างปลอดภัยมูลค่าสูงมาตรฐาน GAP จุดที่ 2 นะคะ นั่นก็คือศูนย์การเรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ นิทรรศการโครงการพระราชดำริและโครงการพิเศษที่โดดเด่นของกรมวิชาการเกษตรค่ะ และจุดที่ 3 นะคะ นั่นก็คือการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังเพื่อลด PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาชมการสาธิตการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังในนาข้าวโดยการใช้โดรนอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับผู้ฟังค่ะทางด้านของนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เตือนประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายจากสถานการณ์ฝนในช่วงระหว่างวันที่ 17-19 มิถุนายน 2517 นะคะได้มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากในภาคตะวันออกสำหรับภาคใต้นะคะคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนั่นเองค่ะจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมสำหรับคลื่นลมทะเลบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนั่นเองนะคะก็ระหว่างในช่วงวันที่ 17-19 มิถุนายน 2517 นะคะขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในภาคเหนือและภาคตะวันออกรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน